ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ MG IM6 ครับ ต้องบอกว่าชื่อของ IM เนี่ยนะครับ มันย่อมาจาก I am who I am นะครับเขาตัดเอาตัว I ตัวแรกกับตัว M ตัวสุดท้ายเอามาเจอกันนะครับ ผมเข้าใจว่าความต้องการของทาง MG เนี่ยอยากจะให้ IM6 นะครับ เป็นตัวแทนของความพรีเมียมนะครับ อย่างคอนเซปต์ที่เขาได้บอกไว้ว่าเป็น eSUV ที่เป็นพรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับ จะเห็นไฟหน้าที่เป็นรูป L shape นะครับได้ดีไซน์เนี่ยอาจจะดูคุ้นตานะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาเน้นเนี่ยทรงการดีไซน์แบบนี้เป็นเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน คือค่า CD เพราะว่ายิ่งเป็นรถที่มีค่า CD ที่ทำผลงานได้ดีเนี่ยมันจะรีดลมได้ดีทำให้รถวิ่งได้ไกลนะครับแล้วก็จัดการกับเรื่องของแรงลมแรงต้านได้ดี รถรุ่นนี้จะมี 2 รุ่นย่อยครับ คือรุ่นพรีเมียมกับรุ่น Performance สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตจากตัวล้อ อย่างคันนี้จะเป็นรุ่น Performance Performance เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ เป็น All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ 787 แรงม้า0ถึง100นี่อยู่ประมาณ 3.48 วินาทีนะครับ ในขณะที่รุ่นพรีเมียมเนี่ย จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวครับ 292 แรงม้าโดยประมาณนะครับ แล้วก็0ถึง100 ประมาณ 5 วินาทีกว่าๆ แต่ว่ารูปลักษณ์รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ ไล่ดูมาจากข้างหน้านะจะเห็นว่าในเรื่องของดีไซน์นะครับมันก็จะเป็นในแบบรถไฟฟ้าคือไม่ต้องการ grille อะไรมาก แต่ก็จะมีช่องของรูที่เอาลมเข้าไปซะหน่อย ก็คือในเรื่องของการจัดการกับเรื่องของ aerodynamic นะครับ ไฟหน้าผมบอกไปแล้วเป็น L shape นะมีกล้องอยู่เห็นข้างๆ รอบคัน ล้อครับ จะเห็นว่าล้อของตัว performance เนี่ยเขาจะเป็นล้อในลักษณะที่เป็น two tone เป็นดำเงากับดำด้านนะ สิ่งที่ผมชอบมาก ๆ เลยคือตัวคาลิเปอร์นะครับ จะเห็นว่าเป็นคาลิเปอร์เบรกของ Continental กับจานเบรกขนาดใหญ่ ยางใช้เป็นของ Pirelli นะครับ ขนาด 235/45 R21 อันนี้เป็นไซส์ทางด้านหน้าของเขานะครับ กล้องตรงนี้มีที่กระจกมีนะครับ มือจับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ พอจับเข้าไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดันกลับเข้าไป ก็เป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ curve อย่างที่เห็นนะค่า CD เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการรีดลมนะครับ เรื่องของดีไซน์ทางด้านข้างอาจจะดูโค้งๆมนๆเป็นซะหน่อย แต่ว่า ให้ดูยางหลังก่อน ล้อขนาด 21 เท่ากัน แต่ยางหลังเป็นขนาด 265/40 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเป็น performance พอ 2 มอเตอร์เนี่ย เรื่องของแรงบิดนะ เรื่องของแรงบิดค่อนข้างเยอะ รถ EV เนี่ยทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เพราะนั้นเนี่ยกดคันเร่งปุ๊บตอบสนองเลยทันที มาดูจากมุมข้างหลังที่เขาบอกว่าเป็นเส้นขอบฟ้านะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเส้นขอบฟ้าคือเส้นนี้เลย เนี่ยมองจากท้ายเข้าไปเนี่ยเห็นเป็นเส้นขอบฟ้าคือตัว Skyline ตัวนี้ นะฮะ รับเข้าไป แล้วก็ ทางด้านท้ายนะครับโลโก้ ข้างซ้ายเป็น MG นะครับ ข้างขวาเป็น IM6 นะ เซ็นเซอร์กล้องมีให้เพียบเลยนะครับ รถคันนี้สามารถทำงานด้วยระบบที่เรียกว่าถอยจอดได้อัตโนมัตินะครับ reverse กลับได้เข้าไปในซอยที่กลับรถไม่ได้กด reverse กลับได้ ถอยจอดเข้าอัตโนมัติ เอารถออกจากที่จอดให้ด้วยก็ได้นะครับในแบบรูปแบบที่เข้าซองก็ได้ หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของการ จอดแบบขนานก็ได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเอายังไง ผมขึ้นห้องโดยสารก่อน ในห้องโดยสารนะครับ นี่จะเห็นว่า ในตัวที่เป็น IM Max เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัว ไว้คอยยึดติด จับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเนี่ย เชื่อมติดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ โอเค นะ กระจกนะครับไม่มีตัวม่านปิดนะฮะแต่เขาบอกกระจกของเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบ ป้องกันนะครับความร้อนได้นะครับช่วยในเรื่องของอุณหภูมิได้วันนี้ผม ไม่ได้มีโอกาสสักเท่าไหร่เพราะฟ้าครึ้มๆนะฮะลำโพงนี่ใส่เข้ามานี่จะเห็นว่า เต็มเหยียดเลยนะครับอยู่เต็มที่เลย นะ แล้วก็ ในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหน้าเดี๋ยวขยับไปให้ดูอันนี้ผมวางเท้าอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขยับไปดูซิว่าข้างหน้าตำแหน่งผู้ขับเป็นยังไง มี memory ครับ นะฮะ มีตัว memory บันทึกได้ที่กุญแจก็จะเป็นทรงนี้กุญแจสวยนี่ให้ดู ล้ำดี นะ Wireless Charge ครับ แล้วก็ตัวเนี่ยที่บอกว่าตัว IM Max เนี่ย ยึดติดตรงนี้ นะฮะเบาะเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเบาะจะดูเหมือนทรงแบบ นูนๆหน่อยแต่พอนั่งลงไปแล้วก็ สบายดีนะ ผมต้องยอมรับว่า ทรงเบาะนั่งค่อนข้างสะดวกสบาย นะครับ พวงมาลัยเหรอ มันก็ อารมณ์เหมือนพวงมาลัยรถยนต์ไฟฟ้าทั่วๆไปอะนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือขนาดค่อนข้างจับกระชับเหมาะมือดี กระจกมองหลังดีไซน์สวยครับเป็น frameless แต่ว่า แหมมันเล็กๆไปหน่อยนะผมว่าแบบกว้างกว่านี้สักหน่อยก็น่าจะดี ให้ดู มีกล้องด้วยตั้งได้ นะครับ ปึ๊บ ใช้งานได้ ค่อนข้างจะ สะดวกสบายนะฮะ หน้าจอต่างๆอยู่ในนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเวลามีรถวิ่งผ่านมาเนี่ยปกติจะไปเตือนที่กระจกมองข้างใช่ปะแต่อันเนี้ยมันจะเตือนขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้ด้วยนะครับแหม ระยะทางในการวิ่งต่อ1ชาร์จเอางี้ดีกว่า ถ้าเป็นตัว performance เนี่ยเขาบอกเคลมเอาไว้อยู่ที่ประมาณสัก 630 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว premium ก็ประมาณ 500 กว่าๆก็ถือว่าใกล้เคียงกันแหละ นะไม่ได้มีความแตกต่างมากสักเท่าไหร่ในมุมของผม ก็ต้องรอดูครับว่า ความพรีเมียม นะครับความหรูหราที่ทาง MG พยายามใส่เข้าไปให้เจ้า IM6 เนี่ย มันจะได้รับการตอบรับมากน้อยขนาดไหนครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าการทดสอบนะครับตัว MG IM6 เนี่ย หลักๆเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้มันมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจ อย่างเช่นในเรื่องของการเป็นรถ SUV ที่จะมีวงเลี้ยวแคบนะครับใน station นี้เขาจะทำให้เห็นว่าวงเลี้ยวเนี่ยจะแคบนะครับโดยตั้งกรวยเอาไว้ จะเห็นว่ามีถ้าเกิดว่าเป็น SUV อื่นเนี่ยอาจจะมีวงเลี้ยวที่กว้างออกมา แต่พอเป็นตัว IM6 เนี่ยวงเลี้ยวค่อนข้างแคบเห็นไหมฮะนั้นจะเห็นได้ว่าลักษณะการ U-turn เนี่ย U-turn ได้แบบค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับ จุดเด่นของเขาคือล้อหลังเนี่ยมันเลี้ยวช่วยครับเนี่ยจะเห็นเลยว่าพอล้อหน้าเลี้ยวขวาปุ๊บล้อหลังเนี่ยมันจะแบะออกซ้ายเพราะมันทำให้วงเลี้ยวเนี่ย มันทำการเลี้ยวได้ค่อนข้างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นอกจากเรื่องของการเลี้ยวแล้วเนี่ยทางตัว MG IM6 เนี่ยเขายังจะมีเรื่องของการโชว์ในเรื่องของการจอดนะครับฟังก์ชันการใช้งานในเรื่องของการใช้กล้องเข้ามาช่วยผู้ขับขี่ การช่วยในเรื่องของการจอดก็ทำได้ทั้งการจอดแบบขนานชิดข้างนะครับหรือจะถอยจอดเข้าซอง แล้วก็มีการเอารถออกด้วยนะครับเมื่อถอยจอดแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำรถออกได้ผู้ขับขี่ไม่แน่ใจกดครับกดปุ่มเท่านั้นเองรถก็จะพาเราออกไปหรืออีกอันนึงก็คือเรื่องของการถอยหลังแบบ reverse ซึ่งสามารถจะ memory ได้ไกลถึงเกือบ100 เมตรนะครับเขาว่าไว้อย่างนั้นคุณเดินหน้าเข้าไปในซอยแคบๆคุณต้องการออกไม่มีที่กลับรถถอยครับกล้องมันจะดูให้รถมันจะ memory เอาไว้ว่าเราเข้าไปยังไงแล้วก็ถอยกลับออกมาแบบนั้นนะครับนี่ก็เป็นฟีเจอร์เป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรถของ MG IM6 คันนี้ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ